สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณ Kru Cake เหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนทักษะการเดินแบบเท้าต่อเท้าแบบนี้ พร้อมกับการทรงตัว จากคลิปที่แล้วคุณครูได้ดู ที่คุณพ่อคุณแม่เด็กๆ ส่งคลิปกลับมาให้ Kru Cake ดูเยอะแยะไปหมดเด็กๆทำได้เยี่ยมมากเลยค่ะทำได้ดีมาก เด็กคนไหนที่ยังไม่ได้ทำคลิปที่แล้ว คุณครูให้กลับไปดูคลิปที่แล้วก่อนนะคะ แล้วก็ถึงจะมาเรียนพร้อมคุณครูในคลิปที่สองนี้โอเคไหมคะลูก แล้วคุณครูจะมีรางวัลให้ด้วยนะ จะมีสติกเกอร์ สติกเกอร์แบบนี้แบบนี้โอเคไหมคะ เป็นสติกเกอร์น่ารักน่ารักคุณครูจะมอบให้คนละหนึ่งดวงต่อหนึ่งทักษะหรือต่อหนึ่งคลิปนั่นเองโอเคไหมคะลูก วันนี้เราจะเรียนทักษะอะไรให้เด็กๆไปดูได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเรียนเราต้องมาวอร์มร่างกายก่อน หรืออบอุ่นร่างกายนั่นเองโอเคไหมคะ พร้อมแล้วนะ ไปกันเลย
ก่อนที่เราจะทำการฝึกทุกครั้ง เราต้องอบอุ่นร่างกายกันก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปเริ่มกันเลย
โอเคค่ะเด็กๆ เราจะอบอุ่นร่างกายเหมือนเดิมโอเคไหมลูก ในท่าที่หนึ่งเราจะยืนแยกเท้า ให้พอดีหัวไหล่หรือกว้างกว่าหัวไหล่นิดนึงก็ได้นะคะ ลูกให้รู้สึกว่าเรายืนแล้วเราไม่ล้มโอเคไหมคะ แล้วก็มือมือเราจะเหวี่ยงแขนขึ้นไปด้านบนแบบนี้โอเคไหมคะเหวี่ยงแขนขึ้นไปด้านบนแบบนี้ ให้รู้สึกว่าเราเจ็บกล้ามเนื้อหัวไหล่บริเวณนี้ แสดงว่าเรายืดแล้วโอเคไหมคะ เด็กๆทำพร้อมคุณครูเลยนะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปกันเลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอีกรอบหนึ่งลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคเก่งมากๆค่ะ ในท่าที่สองจะเป็นท่า มือเท้าเอวอ่ะมือเท้าเอวนะลูกมือเท้าเอวแยกเท้าเหมือนเดิมโอเคไหมคะเสร็จแล้วเราจะ ก้าวเท้าหนึ่งข้างมาข้างหน้า ของ Kru Cake จะเป็นเท้าซ้ายโอเคไหมคะลูกก้าวเท้าซ้ายขึ้นมาข้างหน้าพร้อมกับยกปลายเท้าขึ้นโอเคไหมคะ ยกปลายเท้าขึ้นส้นเท้าแตะที่พื้น เข่าข้างซ้ายหรือขาข้างซ้ายเราจะตึงแบบนี้โอเคไหมคะให้รู้สึกว่าเรายืดกล้ามเนื้อหลังต้นขาเราโอเคไหมคะถ้าใครยืดถูกแสดงว่าตรงด้านหลังต้นขาจะรู้สึกตึงๆโอเคไหมคะพร้อมแล้วเราจะทำทั้งหมดยี่สิบครั้งโอเคไหมลูกเซตแรกพร้อมนะนะพร้อมคุณครูเลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเคค่ะลูกสลับข้างทำเหมือนกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค เมื่อยกันไหมคะ ท่าสุดท้ายแล้วต่อไปท่าที่สามจะเป็นท่าที่เพิ่มความทรงตัวเข้ามา โอเคไหมคะ ยืนแยกขาเหมือนเดิมเห็นไหมแยกขาเหมือนเดิม แต่เราจะไม่เอามือเท้าเอวแล้วนะ เราจะกางแขน กางแขนแบบนี้โอเคไหมลูก เสร็จแล้วยกเท้าใดเท้าหนึ่งขึ้น แต่ Kru Cake จะยกเท้าซ้ายขึ้นโอเคไหมคะ ยกเท้าซ้ายขึ้นไปด้านหลังแบบนี้ พร้อมกับทรงตัว เราจะนับหนึ่งถึงยี่สิบวิเหมือนเดิมโอเคไหมคะลูก พร้อมแล้ว ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค เก่งมากๆ ต่อไปสลับข้าง เปลี่ยนข้างนะคะ เหมือนเดิม กางแขน เท้าซ้าย อยู่ที่พื้น ยกเท้าขวาขึ้นแบบนี้ แล้วก็ทรงตัวไว้แบบนี้เหมือนเดิม โอเคไหมลูก เหมือนเดิมนับ หนึ่งถึงยี่สิบ เหมือนเดิมนะปะพร้อมแล้วไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค เก่งมากๆ โอเคค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราอบอุ่นร่างกายไปแล้วทั้งหมด สามท่า โอเคไหมคะลูก เราก็จะเข้าสู่ทักษะกันเลย สำหรับวันนี้เราก็จะเรียนเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ไปด้านหน้า แล้วก็เคลื่อนที่กลับมาด้านหลังเหมือนเดิม โอเคไหมคะ แต่ชั่วโมงนี้จะยากขึ้นกว่าชั่วโมงที่แล้ว นิดนึง โอเคไหมลูก ยากขึ้นกว่านิดนึงคุณครู คุณครูมั่นใจเลยว่ายากขึ้นกว่านิดเดียวเด็กๆทำได้อยู่แล้ว ชั่วโมงที่แล้วเราเดิน เดิน เดินก้าวปกติเหมือนที่เราก้าวเดินกันเลย แล้วก็เดินถอยหลังปกติ แล้วก็เพิ่มการกางแขนเข้าไปใช่ไหมคะ แต่ชั่วโมงนี้เราจะเดินแบบเท้าต่อเท้าแบบนี้ไปด้านหน้า แล้วก็เท้าต่อเท้าแบบนี้เดินถอยหลัง พร้อมแล้วนะ ดูตัวอย่างจาก Kru Cake เลยนะคะลูก ดูตัวอย่างจาก Kru Cake นะ Kru Cake จะเท้าเอวก่อนนะลูก เท้าเอวก่อน เสร็จแล้วพร้อมนะ เดินเลย นับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง ถ้าใครยังไม่คล่อง มองที่เท้าตัวเองก่อนนะลูก สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ครบสิบแล้ว ต่อไปเราจะเดินถอยหลังนะลูก ถอยหลังนะ มองเท้าตัวเองก่อนนะลูก มองเท้าก้มมองเท้าตัวเองได้นะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคไหมคะ โอเคนะเด็กๆ ต่อไปทำพร้อม Kru Cake เลย โอเคนะ พร้อมนะ พร้อมมือเท้าเอวลูก มือเท้าเอว มือเท้าเอวนะ ก้าว ก้าวขาที่เราถนัดเป็นเท้าแรก เป็นขาแรกเลยนะลูก โอเคไหมลูก พร้อมนะ ไปเลย หนึ่ง สอง สาม มองเท้าตัวเองก็ได้นะลูก สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ โอเค เสร็จแล้วถอยหลัง ก้าวถอยหลังลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคไหมคะ ต่อไปจะเป็นทักษะที่สอง เราจะเดินแบบเท้าต่อเท้าเหมือนเมื่อกี้เลย แต่เราจะเพิ่มการทรงตัวขึ้นมาก็คือเหมือนคลิปที่แล้ว คืออะไรคะ เด็กๆ กางแขนขึ้นมาด้านบน โอเคไหมคะ กางแขนแบบนี้เพื่อฝึกการ balance ลำตัวเรา โอเคไหมลูก ทำเหมือนเดิมเลยนะ เดี๋ยว Kru Cake ทำเป็นให้ให้ดูเป็นตัวอย่างเหมือนเดิม โอเคไหมลูก เท้าชิด กางแขนขึ้น ก้าวไปด้านหน้า เท้าต่อเท้าเหมือนเดิมดูครูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ต่อไปเราจะเดินถอยหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคไหมลูก ทักษะที่สองเรียกว่าทักษะการทรงตัวเรียกง่ายๆเลย โอเคไหมคะ พร้อมนะ พร้อมนะ ทำพร้อมแล้วทำพร้อม Kru Cake เลย ทำพร้อมกันเลย กางแขนรอไว้เลยลูก กางแขนรอไว้เลย เสร็จแล้วก้าวขาที่ถนัดไปก่อนเลยนะลูกนะ พร้อมไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากๆลูก ต่อไปเดินถอยหลังเหมือนเดิม ไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค เก่งมากเด็กๆ ทำได้ไหมคะ ไม่ยากนะ ไม่ยาก ยากกว่าทักษะที่แล้วนิดเดียวเองลูก นิดเดียวเอง มันจะลักษณะการทำก็คือจะคล้ายๆกัน โอเคไหมลูก ค่ะ โอเคนะคะลูก หลังจากที่เราอบอุ่นร่างกายไปแล้ว แล้วก็เมื่อกี้เราฝึกทักษะไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทักษะการเดินแบบเท้าต่อเท้าเคลื่อนที่ไปด้านหน้า โอเคไหมคะ แล้วก็เดินถอยหลัง ทักษะที่สองก็จะเป็นทักษะการกางแขน การเดินทรงตัว คุณครูเชื่อมั่นในตัวเด็กๆอยู่แล้วว่าเด็กๆทำได้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าคลิปที่แล้วมีผู้ปกครองของเด็กๆหลายคนเลยนะคะ ส่งคลิปวิดีโออัดที่เด็กๆทำฝึกทักษะในคลิปที่แล้ว มาให้คุณครูดูเยอะแยะไปหมดเลย คุณครูเปิดอ่านทุกคลิปเลย เปิดอ่านเยอะมากๆทุกคลิป คลิปที่แล้วเด็กๆจะได้สติกเกอร์ไปคนละหนึ่งดวงโอเคไหมลูก ส่วนถ้าใครที่ทำทักษะนี้ในคลิปที่สองของคุณครู คุณครูก็จะเพิ่มสติกเกอร์ให้อีกหนึ่งดวงโอเคไหมคะ เป็นสองดวงโอเคไหมลูก คลิปวิดีโอส่งที่ Kru Cake โดยตรงโอเคไหมลูก ไม่ต้องส่งไปที่ครูประจำชั้นแล้วนะโอเคไหมลูก เพื่อง่ายต่อการที่ Kru Cake จะตรวจทานอะไรแบบนี้จะได้พูดคุยกับเด็กๆด้วยโอเคไหมคะ สำหรับวันนี้เราจบไว้เพียงเท่านี้ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าโอเคไหมลูก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย